เดี๋ยวเราจะต่อไปด้วยว่าเราจะไปทำอะไรกันนะ
และสถานที่แห่งหนึ่งที่ผมมักจะมากราบขอพรเสมอนะครับ คือศาลเจ้าพ่อมากนะครับ บอกหลวงพ่อว่ารถติดมากนะครับ แต่ผมจะพยายามไปหาท่านไม่เกินตะวันตกเช้าตีห้าครึ่งเดินทางมาตลาดนัดพระ ภารกิจสุดมันกับรถซิ่ง เก้าสิบ ค่ำไหนนอนนั่นกับตั้มเชียงใหม่ เช้าวันแรกตื่นตีห้าครึ่งนะครับ ยกขบวนกันเข้าสู่ลำพูนนะครับ เพื่อขายของกับพี่ๆน้องๆนะครับ ผมห่างหายมานานนะครับ แล้วก็ทั้งซื้อทั้งขายได้ปัจจัยมาส่วนหนึ่งนะครับ เริ่มเดินทางกันเลยครับ มุ่งหน้าจากจังหวัดลำพูนเข้าสู่จังหวัดลำปางนะครับ พักที่ลำปางที่อำเภอเถินครึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อพักรถนะครับ แล้วก็เดินทางต่อจากอำเภอเถินนะครับ เข้าสู่เวียงละแหงนะครับ เมืองละแหงก็คือจังหวัดตากเรานั่นเองนะครับ
นี่เราอยู่ที่เมืองตากนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อไปด้วยว่าเราจะไปทำอะไรกันนะ
ถึงสะพานจังหวัดตากนะครับ แวะถิ่นเก่าที่เราเคยมาเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ รู้สึกว่ามีความสุขมากนะครับ ในการเดินทางครั้งนี้นะครับ สภาพภูมิประเทศบรรยากาศดีมากนะครับ วันนี้ที่สะพานแขวนจังหวัดตากนะครับ ถึงสะพานวังเจ้านะครับ ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ผมชอบมากนะครับ ว่าวิวทิวทัศน์และภูมิทัศน์ที่สวยงามมากนะครับ ติดติดกับแม่น้ำปิงนะครับ
สวัสดีวังเจ้านะครับ
ทุกครั้งที่ผมมานะครับ ผมมักจะแวะถ่ายรูปนะครับ เพื่อ รำลึกความทรงจำนะครับ เมื่อ สมัยก่อนเนี่ยผมชอบมาประจำ และสถานที่แห่งหนึ่งที่ผมมักจะมากราบขอพรเสมอนะครับ คือศาลเจ้าพ่อเสือศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็ ไหว้สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ภูมิประเทศนะครับสวยงามมากมาเมื่อไหร่ก็ยังมีความสุขเมื่อนั้นนะครับผมมีความผูกพันเหมือนเคยมาที่นี่มาก่อนเวลาผมผ่านมาจังหวัดตากทีไรผ่านมาก็จะมาขอบารมีของสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับแล้วก็ขอพรเจ้าพ่อเสือนะครับเจ้าพ่อเสือศักดิ์สิทธิ์มากนะครับขอพรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเริ่มมุ่งหน้าต่อไปนะครับสู่ถนนสายหลักนะครับตัดเข้ามาจังหวัดกำแพงเพชรครับ จากจังหวัดตากนะครับเราก็ใช้ทางหลวงนะครับ สายหลักนะครับมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ตอนนี้จากกำแพงเพชรเดินทางต่อด้วยความรวดเร็วนะครับเข้าสู่เมืองปากน้ำโพนะครับ เป็นเมืองที่ผมมาพักบ่อยมากแทบจะเรียกว่าบ้านหลังที่สองก็ได้นะครับ อีกวัดหนึ่งที่ผมมีความศรัทธามากนะครับเมื่อไหร่ก็จะมาขอบารมีท่านประจำนะครับ แม้ว่าจะเป็นสิงห์หรือว่าจะเป็นมีดหมอนะครับเป็นที่เลื่องชื่อนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพท่านศักดิ์สิทธิ์มาก มาเมื่อไหร่ผมมักจะ มาแวะมากราบท่านเหมือนมาเจอผู้ใหญ่อีกครั้งนึงนะครับวันนี้รู้สึกว่ามีความสุขมากๆนะครับ วัดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับมีความสงบร่มเย็นนะครับแล้วก็เป็นเหมือนสถานที่หรือว่าแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวเนี่ยหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยจากทั่วสารทิศนะครับ มักจะมากราบไหว้ขอพรท่าน เดินทางจากนครสวรรค์นะรวดเร็วทันใจนะครับเข้าสู่เมืองกรุงเก่านะครับพระนครศรีอยุธยานะครับ อีกวัดหนึ่งที่เป็นวัดหลักที่ผมมักจะมาขอพรบ่อยๆหลวงพ่อโตนะครับวัดพนัญเชิงพระคู่บ้านคู่เมืองกรุงศรีอยุธยานะครับเป็นพระเก่าแก่นะครับ เวลามาเมื่อไหร่ผมก็จะมาไหว้มากราบมาขอพรนะเข้ามาเห็นหลวงพ่อครั้งแรก รู้สึกมีความปลื้มปิติมากนะครับเพราะว่านานๆได้กราบหลวงพ่อสักครั้งหนึ่งนะครับขอบารมีหลวงพ่อเสร็จปุ๊บนะครับ มุ่งหน้าออกสู่ถนนสายเอเชียเหมือนเดิมนะครับ อยู่ที่กรุงศรีอยุธยาหนึ่งคืนนะครับตื่นเช้าตีห้าครึ่งเดินทางมาตลาดนัดพระ การเดินทางมักจะมีอุปสรรคเสมอนะครับ จากเซียรังสิตนะครับ กลับมาที่อยุธยานะครับ เปิดแผงขายของนะครับ เดินทางมุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้เราก็สนุกสนานเลย จากการขายของตอนเช้า พอเริ่มบ่ายมา ตีรถกลับเข้ามาเลยนะครับ มาถึง กรุงเทพมหานครนะครับ เมืองที่ไม่มีวันหลับไหลนะครับ กลับมาสู่ อ้อมกอดอีกครั้งหนึ่งนะครับ หนีมาหลายปีนะครับ สุดท้ายก็ต้องกลับเข้าสู่ศูนย์กลาง เด็กฝั่งธนอย่างผมนะครับ ต้องมากราบขอบารมีนะครับ หลวงพ่อโตนะครับ หลวงปู่โตเนี่ยแหละครับ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ แห่งวัดระฆังที่สุดแห่งความศรัทธาของคนฝั่งธนแล้วก็ทั้งประเทศไทยนะครับ กราบท่านขอพรนะครับ ขอบารมีท่านปกปักรักษานะครับ เดินทางต่อเลยครับ หลังจากวัดระฆังนะครับ ท่าท่าเรือวัดระฆังผมนั่งมุ่งหน้าข้ามไปถิ่นเก่าครับ เข้าตลาดพระนะครับ ท่าพระจันทร์นะครับ เดินข้ามฝั่งไปวัดพระแก้วนะครับ วันนี้เป็นวันดีด้วยนะครับ พระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ท่านเสด็จเดินทางมาในวันพระใหญ่นะครับ ต่อไปเลยครับ มุ่งหน้าสู่ อีกวัดหนึ่งที่ผมมีความศรัทธามากนะครับ บอกหลวงพ่อว่ารถติดมากนะครับ แต่ผมจะพยายามไปหาท่านไม่เกินตะวันตกดิน ไปถึงตะวันไม่ตกดินจริงครับ หลวงพ่อท่านนี้อยู่ในคอผมตลอดเวลาในการเดินทางนะครับ ไม่ว่าจะขึ้นเหนือล่องใต้นะครับ เดินทางปั๊บหมดแล้วนะครับ ท่านอยู่ในคอผมเป็นเหรียญรุ่นแรก หลวงพ่อโอภาสีนะครับ อาสมบางมดนั่นเองนะครับ บูชาท่านตั้งแต่สมัยรุ่นปู่ย่าตายายมาแล้วนะครับ มาตอนนี้รู้สึกว่ามีความปลื้มปิติมาก นะครับ เพราะว่ามันเป็นวันตรงกับวันพระด้วย คนเยอะมากๆครับ เห็นอย่างนี้นะครับ ผมพยายามจะหลบมุมกล้องไม่เห็นคนนะครับ สภาพข้างในอาสมนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าจุฑามณีนะครับ มาเจอป้าบุภานะครับ ข้างหน้าวัด ถามสาธุสุขดิบนะครับ ว่าไปไหนมา ไอ้หนุ่มไปตั้งนานเลยนะ ไม่เจอเลย มาเดี๋ยวป้าจัดดอกไม้ให้ขึ้นไปไหว้หลวงพ่อนะครับ สักการะหลวงพ่อนะครับ กราบและขอพรนะครับ ว่านานๆจะมาเจอหลวงพ่อที แต่วันนี้เป็นวันเป็นวันศีลเป็นวันพระก็เลยขึ้นไปกราบใกล้ๆไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ขึ้นกันวันนี้ คนเยอะเกินไปนะครับ ข้างหลังหลวงพ่อเคยตรัสไว้ว่านะครับ ถ้าเกิดคุณวิกลจริต หรือว่าคุณโดนคุณไสยหรือคุณโดนของหรือว่าโดนผีเข้าหรืออะไรต่างๆนะไม่สบายนะครับ ให้มาขอน้ำมนต์กับเต็กก๊วย ขอบารมีเต็กก๊วยแล้วก็ เอาน้ำมนต์นะครับ ใส่ขวดกลับบ้านนะครับ เป็นสิริมงคลนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเล็กนะครับ หมาที่วัดนะครับ ออกจากวัดหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ลุยกันต่อเลยครับ สนุกครับวันนี้ผมใช้ พลัง ตั้งแต่เช้าเลย ตอนนี้เริ่มเป็นเวลาประมาณสักสามทุ่ม สองทุ่ม สามทุ่มนะครับ เข้าสู่ตอกข้าวสารนะ ถนนที่มีวันหลับไหล ดูสิ่งแวดล้อมภายนอกนะครับ แล้วก็นั่งพักเหนื่อยนะครับ ในถนนตอกข้าวสารเริ่มออกมาแล้วครับ กลับถิ่นเก่าอยากไปเยาวราชนะครับ อยากไปหาอะไรกินด้วยนะครับ ก็เลย ขับรถรอบพระนครดูนะครับ ก็ไปนะครับ ผ่าน เยาวราชยังคงมีมนต์เสน่ห์เหมือนเดิมนะครับ มีมนต์เสน่ห์เหมือนเดิม มาเมื่อไหร่ก็ยังใจเต้นนะครับ ผมเลือกที่จะไม่นอนที่กรุงเทพนะครับ ตีรถกลับสู่อยุธยาเลยนะครับ ตื่นแต่เช้า ตื่นมาเข้าเซียรังสิต เป็นวันนัดใหญ่ครับ รู้สึกว่าตื่นเต้นเมื่อวานคนยังไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ว่าวันนี้คนเยอะมากนะครับ จากเซียรังสิตขายของเสร็จปุ๊บนะ ผมมุ่งหน้ากลับนครสวรรค์เลย พักนครสวรรค์หนึ่งคืนนะครับ มุ่งหน้า ตรงกับวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์พอดีนะครับ กลับมาถึงเชียงใหม่ ทริปนี้ก็จบไปอย่าง Happy Ending นะครับ ผมใช้เวลาในการเดินทาง สี่ คืน ห้า วันนะครับ ตั้งแต่เชียงใหม่ ลงไปจังหวัดต่างๆ จนถึงกรุงเทพนะครับ ตามที่ตั้งใจไว้นะครับ ใช้เวลาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ ทุกปีหรือว่าทุกครั้งที่ผมจะเดินทางในช่วงนี้ก็เหตุผลง่ายๆครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่บรรยากาศเอื้ออำนวยที่สุดที่ให้ผมลงไปเที่ยวได้นะครับ ก็คือเป็นช่วงที่ว่างแล้วก็ผมกลับไปนะครับ ไปดูวิถีชีวิตนะครับ ความเป็นอยู่โลกภายนอกนะครับ ว่าเขา ทำอะไรกันไปถึงไหนกันแล้วนะครับ โลกเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากนะครับ คือทริปนี้ก็เป็นทริปที่สนุกมากนะครับ ค่ำไหนนอนนั่น หวังว่าคลิปจะมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจ ถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็นำไปใช้นะครับ ผมรู้สึกว่าในการทำคลิปนี้นะครับ จะทำให้ทุกคนมีรอยยิ้มและมีความสุขนะครับ ในการไปเติมเต็มในความฝันนะครับ ไว้เจอกันทริปหน้าครับ สวัสดีครับ